โอ้เย่ บูมชากะลากะ
อยู่ในบ้านในบ้าน ชุบอีกแล้ว
งง ใครสแกนวะ
ทำไมโดนสปอตพอสปอต
แตกไปแตกไป
เอาว่ะเอาว่ะ
แตกไปดิ
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
ไหนวะ
ไม่ผมเข้ามาเฉยเล่นไปก่อนก็ได้
ปลาปักปลาปลาปักตัวนึง
แตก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 
สวยคุณงานสวยมาก
มี มีคุณวุฒิกับคุณอะไรบ้างเนี่ย
คุณวุฒิกับคุณบัตร
อ๋อ
เรียกฉายาผมก็ได้เป็นข้างฉายา
บัสโชว์วิงแมนหน่อย บัสได้ยินปะ
โวย กูมองไม่เห็นอะไรเลย
อยู่ไหนแล้ววะ
บัสโชว์วิงแมนหน่อยดิ
ว่าง เออบัตรวิงแมนอะไม่ใช่บัตร
หายปะ
เออ
วิงแมน อยู่บนหัวนี่
นี่ไง
ลูกพี่ขึ้นไปได้ไงอะปอบอกวะ
โอ้ย
เฮ้ย ไม่มีเกาะ
นี้ไม่ไหวแล้วต้องเตะต้องเตะ ต้องต่อยต้องต่อย อ้าวมี มาอยู่ข้างในนั้น
แตก ดูเป็นนั้นเจ็บมาก ลืมนั้นแตก
โอ้ย
ข้างหลังมา
หลังอยู่
อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ข้างในเหรอ
โอ้ย
แตก หืม แตกไปดิ
งัดหน้าแม่ง
ขอบไปแล้ว
ต่อยมันดิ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 
งัดหน้ามัน
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนไฟเผาเฉยเลย
เฮ้ย พี่วุฒินี่ตรงผม
ข้างล่างใช่ไหม
หาเพื่อนแม่งก่อนไปเรื่องแม่งโอเค
ไอ้เลว
โอ้ก็ไม่เป็นไรผมไม่ตีหรอกทีนึง
อืม ไอ้บัตรแม่งเด็กสุดเลยเหี้ยไม่รู้จักโตปักกระสุนเพื่อนอีกไอ้เด็กเหี้ย เหี้ยคุณวุฒิอย่างเข้มอ่ะ